ตกบ่ายมาทำความสะอาดบ้านเสร็จก็มายืดแข้งยืดขาพี่น้องค่ะ โอ้ย เมื่อย เมบท้องก็เด้อ เน้นสแต็กแล้วก็นอน นอนแล้วก็สแต็ก ตื่นมาก็เฮ็ดเวียก ตื่นมาก็เฮ็ดเวียกพี่น้อง คนก็ยังมีถามมาอยู่เด้ว่าคือสบายแท้ แต่เกิดมานะมึงอะเคยเฮ็ดงานเฮ็ดการบ่ บ่าวเพชร เคยเฮ็ดงานหนักบ่ ว่าซั่น คนเฮามันก็ผ่านมาเบิดแหละเนาะ บ่ว่าหนักหรือเบาผ่านมาเบิด คนคือกัน เจอคนดีคนชั่วผ่านมาเบิด นิสัยคนแบบใด คนเฮาเพื่อสิมาได้ถึงจุดจุดนี้ได้อะ มันก็ผ่านมาเบิดนั่นแหละ ข่อยแฮ่งคัก ไปแบกไม้โฮงเลื่อยตั้งแต่อายุ 12 13 ปี มื้อละ 10,000 กีบ สมัยตะกี้ บ่อยากเฮียนเลยสะ เฮียนไปก็บ่มีประโยชน์ แม่นเฮียนไปก็บ่ได้เป็นเจ้าคนนายคนเนาะ เฮียนไปก็เป็นขี้ข้าคือเก่า อันนี้บ้านข่อยเด้อ เป็นแนวนั้นว่าซั่นซะ เจ้าของบ่มีเส้นมีสาย บ่มีเพื่อนฝูง บ่มีผู้สนับสนุนว่าซั่นซะ พ่อแม่ทุกข์ยาก ข่อยน่ะเฮ็ดเบิด ข้ามมาไทยก็ไปเฮ็ดงานอันร้านเสริมสวย สระผมให้ลูกค้า มือนี่จนเน่า ยามหนาว ลามขึ้นมาฮอดแขนศอกเลย เงินเดือน 700 บาทตะกี้ อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว สิเว้าให้ฟัง ถ้าอยากฮู้จักว่าเคยเฮ็ดงานหนักบ่ สิเว้าให้ฟัง อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่ง จนฮอดตี 4 ตี 5 ตั้งแต่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม จนฮอดตี 4 ตี 5 จั่งได้เลิก เฮ็ดมาเบิด บ่ได้ขายแต่หอยหั้นแหละ ยังบ่ทันเคยอันนี้ อยากลองอยู่ หากคือสิบ่ได้ขายดอก คือสิขายบ่ได้ดอก อายุมันเบิดแล้ว สภาพมันบ่ให้แล้ว ว่าซั่นซะ งานสบายนะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดแต่ตัวนั้นแหละ เข้าใจไว้เด้อ แบกไม้โฮงเลื่อยก็ไปเฮ็ด หากินเด้ หาข้าวกอกหม้อเด้ คนเฮามันมีจุดสบาย จุดบ่สบาย เวลาตอนยังน้อยเฮาก็ลำบาก อันนี้เว้าพื้นข่อยนะ แต่บ่าวเพชรข่อยบ่ฮู้ สำหรับบ่าวเพชรข่อยบ่ฮู้ดอก จุดที่ข่อยลำบาก ข่อยก็ผ่านมาได้เสมอพี่น้อง แม้แต่ข้าวกิโลสิมา ข่อยก็ผ่านมาได้เสมอ แล้วข่อยสิกลับไปลำบากอีกครั้งหนึ่ง มันก็สิเป็นหยัง ข่อยผ่านมาเบิดชีวิตข่อยนะ คนเฮาบ่มีผู้ใดอยากลำบาก บ่มีผู้ใดอยากทุกข์อยากยาก แล้วก็คนเฮาเวลามีเงิน มันก็สิเหลิงแหน่ว่าซั่นซะ อันนี้คือเรื่องจริง บ่ว่าคนที่คอมเมนต์หรือว่าคนที่อยู่ในนี่ ถ้ามีเงินใช้ ถ้าได้เงิน ถ้ามีเงิน มันก็สิใช้เงินโดยที่ไม่รู้จักคิด มาคิดได้ก็ตอนที่มันหมดแล้ว คนเฮาน่ะมันสิเป็นแนวนั้น ถ้าสิด่า โอ้ย อีบ่เคยมี อยากอวดอยากอ้าง บางครั้งก็อยากอวดอยู่ อวดความสำเร็จของเจ้าของที่เจ้าของหามาได้ บางครั้งถามว่าอวดบ่ ก็แม่นอยู่ บ่แม่นว่าสิไปอวดร่ำอวดรวย คือทุกวันนี่ถามว่าข้อยอวดบ่ ข้อยอวดหยัง ข้อยบ่มีหยังให้อวด ที่ผ่านมาข้อยอวดหยัง เอ้า ข้อยมีเงินเนาะ ข้อยมีเงินเดือนแต่กี้ ข้อยหาเงินได้ ข้อยซื้อทอง ข้อยซื้อใส่ ทองสมัยแต่กี้ก็หมื่นกว่าบาทเนาะ 20,000 บาท บาทละ 24,000 25,000 แต่กี้ เออ เฮาหาเงินได้อยู่เดือนหนึ่งสี่ห้าหมื่น ก็ซื้อเดือนละบาท 2 บาท เก็บไว้สะสมไว้ เก็บไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนถึงเวลาที่ต้องใช้แล้วก็เอามาขาย ขายเพื่อสร้างเนื้อสร้างโต พอขายได้สร้างเนื้อสร้างโตแล้วมันก็บ่ได้เป็นดังที่เฮาสิคิดได้ตลอด คนเฮา พอเฮ็ดไปแล้วมันบ่มีหยังสมหวัง มันบ่ฮู้จักหรอกว่าอนาคตมันสิเป็นแบบนี้ บ่มีไผฮู้ ถ้าข้อยฮู้ว่าอนาคตข้อยสิเป็นแบบนี้บ่ ข้อยอาจสิบ่ได้ซื้อฮอดดิน สิบ่ได้เฮ็ดฮอดเฮือน อาจสิบ่ได้มีฮอดน้องมานาด้วยซ้ำไป เนาะ เออ ข้อยสิบอกไว้ให้ซะ แต่พอเรามีลูก เรามีครอบครัว ความคิดเราก็ต่าง กาลเวลาเปลี่ยนแปลง แต่ความคิดคนเฮามันก็ยังอยู่คือเก่า เออ สิบอกไว้ให้นะ บ่ต้องมาอิจฉาดอกว่าหมู่ข่อยน่ะอยู่แบบสำบาย บ่ต้องมาอิจฉาดอก บ่มีผู้ใดสำบาย บ่มีอีหยังที่ได้มาง่ายๆ เงินคือกัน ยืมเพิ่น เพิ่นให้เฮา เฮาก็ใช้เพิ่น ผู้เพิ่นให้ยืมก็สาธุ ถือว่าเป็นบุญเฮา เวลาเฮาลำบากแล้วเฮาขอความช่วยเหลือจากเพิ่นแล้วเพิ่นให้เฮายืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แม่นบ่ แต่ถ้าแบบคนสิให้แล้วอยากมาได้ขอคืนน่ะ มาเอาคืนแบบนี้ บางครั้งมันก็มี ถ้ามีให้ก็คืนให้อยู่ แต่ถ้ามันบ่มีก็คือบ่มีแหละ สิเฮ็ดแนวใด ถ้าสิไปฟ้องมันก็สิฟ้องได้อยู่บ่ ในเมื่อโตให้เฮาแล้ว สิมาขอเงินคืนน่ะ มันก็สิได้อยู่บ่พี่น้อง คนที่ให้เงินเฮาแล้วมาขอเงินเฮาคืนแล้ว ถ้าเกิดเฮาบ่ให้คืนหั้นนะ มันเป็นการให้ด้วยความเสน่หานะ แล้วอยากมาได้เงินคืนแล้วว่าสิไปฟ้องเอามาคืนนะ มันก็สิได้อยู่บ่ หลักฐานมี การโอนเงินมี มีก็จริง แต่เงินนั้นมึงให้ด้วยความเสน่หา มันบ่แม่นเงินที่กูยืมมึงมาเด้ แม่นบ่ ส่วนเงินยืมนะ เออ กูยืม ข้อยยืมเจ้าเด้อ นั่นนี่นะ มีหลักฐานการยืมนะ โอเคอยู่ ฟ้องไปก็เสียเงินทนายเปล่าๆ สิบอกไว้ให้ซะเด้อ ถ้ามีก็คืนให้หั้นแหละ นึกถึงเสมอละบุญคุณเวลาให้ แต่เวลามันบ่มีแล้ว กินขี้ออกแล้วมันก็คือบ่มี เข้าใจนะ เงินมันตกมือไผมันก็บ่ออกไผเข้าไผดอก ว่าพื้นเงิน เออ แต่ว่าคนแบบข้อยถ้ามีข้อยก็คืนให้ บ่มีก็คือบ่มี สิให้เป็นสายเลือดก็คือบ่มี สิมาตัดมือตัดตีนก็คือบ่มี เข้าใจบ่ ให้แล้วอยากได้คืนนี่ เวลามีก็คืนให้ เวลาบ่มีก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าเจ้าก็ให้ด้วยใจ ข้อยบ่ได้ไปฮ้องไห้ท้องแตก ไปจกเอาเงินในกระเป๋าเจ้ามาเอง เจ้าโอนเข้ามาใส่บัญชีข้อย เพราะเจ้าต้องการให้ด้วยความเสน่หา แม่นบ่ มันสิฟ้องได้อยู่บ่คนน่ะ พี่น้อง คิดดีๆ ฟ้องไปก็เสียเงินเปล่าหั่นแหละ เสียเงินค่าทนายอีก ซุมื้อนี้การฟ้องกันนะมันก็ต้องใช้ทนาย เออ ค่าทนายก็ 5-6 หมื่น 7 หมื่น แล้วแต่คดีอีก สิบอกไว้ให้ซะเด้อ แพ้เขาแล้วบ่ได้ฮอดเงินบัดนี้ เสียฮอดเงินอีก เสียเงินค่าทนายอีก เสียการเวลาอีก แล่นไปแล่นมา คิดดีๆ แม่นหยังก็ได้ คนเฮาน่ะผ่านมาเบิดแล้ว การทุกข์การยากนะ เออ บางครั้งเห็นคนอื่นสบายก็ต้องคิดซะบ้างว่า เออ เพื่อเขาสิสบายได้ เขาก็หาเงินมาเมื่อยส่ำใด เออ คือข้อยกับบ่าวเพชรคุมื้อนี้ถามว่าสบายเด้อ เออ อาจสบายอยู่ ร่างกายอาจบ่ได้ไปเฮ็ดงานหนัก อาจสิบ่ได้เฮ็ดงานหนัก เพราะว่าการเฮ็ดยูทูบของคนเฮาของบ่าวเพชรนี่กะ มันก็บ่ได้มีแต่บ่าวเพชรเนาะ สิมานั่งเฮ็ดแต่ยูทูบก็บ่อึดคือกัน คนเฮาไผก็อยากได้เงินในอากาศ การเฮาเฮ็ดเฮาสร้างผลงานเฮามาก็ เฮามีคนติดตามเฮาเป็นแสน เฮาภูมิใจหลายพี่น้องค่ะ ถึงคนสิเบิ่งหน่อยก็ซ่าง แต่เฮาก็ทำให้เราได้โล่เงิน คนอื่นไขว่คว้าอยากสิได้สิตายก็ยังบ่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ เฮาสิให้คนที่มาคอมเมนต์มาเว้าให้เฮาบั่นทอนใจทำไมอะ เออ กูทำมาขนาดนี้แล้ว พวกมึงจะมาพูดว่าโล่ โล่ตอแหล โล่ด่าคน โล่อันนั่น มึงจะทำโล่ยังไงก็แล้วแต่ถ้ามึงได้น่ะ คนเขายอมรับ ก็คือได้โล่ ก็คือได้รางวัลน่ะ เขาเรียกรางวัล ถ้าบ่เก่งก็คือสิยาก ว่าซั่นซะ เฮาบ่ต้องไปเปรียบเทียบคนที่เขาเก่ง ที่เขาไปรวดเร็วกว่าเฮา เฮาเอานี่คือคลิปเฮา คลิปบ้านๆ มันบ่มีหยัง อยู่ไปเรื่อย ทำไปเรื่อยๆ ไผสิเบิ่งก็เบิ่ง ผู้ใดมักก็เบิ่ง ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่าน ผู้ใดด่ามาแบบใดก็ไปแบบนั้น มาสถุลก็ไปสถุล มาพูดจาดีก็ไปพูดจาดี เขามาสุภาพกับเรา เราก็ต้องสุภาพกับเขา เขาให้เกียรติเรา เราให้เกียรติเขา ถ้าคนไหนที่มันไม่ให้เกียรติเรา มันเหยียบเรา เราก็เหยียบมันคืน แค่นั้นแหละ มนุษย์นะ มันสิมีหยังมากมาย มึงว่ากูตกอับ สักวันมึงก็ต้องตกอับ ชีวิตกูเชื่อเลยว่าชีวิตคนมันบ่มีว่าสิดีได้ตลอดดอก มันต้องมีแหละวันพลาด ต่อให้มึงไม่ตกอับ ญาติพี่น้องมึง พ่อแม่มึง ลูกหลานมึง เขาเดือดร้อนมึงก็ต้องช่วย นอกจากมึงใจดำไม่ช่วยเขา มึงมี มึงไม่ช่วยพี่ช่วยน้อง พ่อแม่มึงป่วย พ่อแม่มึงโทรมาขอเงิน มึงสิไปหาหมอรักษา 2,000 3,000 มึงบ่ให้พ่อให้แม่ ถือว่าบาป แค่นั้นแหละ ของแบบนี้นะพี่น้อง ข้อยสิบอกไว้ให้ บ่ได้ชาติใดดอก มนุษย์คนเฮาเนี่ยจักสิมีหลายชาติหรือบ่ ข้อยว่าชาติเดียวตายแล้วก็คือแล้ว ก็คือจบ ข้อยคิดว่านะ อย่ามาคิดว่าเจ้าของสิมาอยู่คงดงกระพันแบบ บางคนก็คิดว่าเจ้าของมีเงินบ่มีวันจนนะ กูบ่เชื่อดอก สักวันก็ต้องจนคือกันหั่นแหละ ขนาดกูนี่ผู้เคยมีเงิน กูยังก็จะบ่มีเดี๋ยวนี้ ปกติคนเฮานะมันเป็นตามสภาพ มันปรับได้โดยอัตโนมัติเลย คนบ่มีก็คือใช้ชีวิตแบบบ่มี คนมีก็ใช้ชีวิตแบบมีอีก มันสิไปคนละแบบ ถ้าสูสิว่า เออ อีบ่เคยพ้อ อีบ่เคยได้ อีบ่เคยใช้ แม่น กูยอมรับอยู่ กูบ่เคยมี เวลากูมีเงินกูก็อยากใช้ เวลากูมีเงินกูก็อยากซื้อความสุขให้ตัวเอง กูอยากพาผัวกูไปกินอาหารดีๆ กูอยากซื้อเสื้อผ้าดีๆให้ลูกกูใส่ กูอยากมีโทรศัพท์ดีๆใช้ กูอยากมีรถป้ายแดงมาขี่ เออ นี่คือความต้องการ ความตอบสนองของกู มนุษย์คนเฮามันสิเอาหยังมากมาย เออ มันก็มีแค่นั้นดอกความสุข พอมีเหลือเล็กๆน้อยๆก็ช่วยเหลือญาติพี่น้องเล็กๆน้อยๆไป แค่นั้นจบ แต่สิ่งสำคัญสิ่งที่เฮาอยู่นำเฮาได้ ยืนหยัดนำเฮาได้ก็คือครอบครัวเฮา คือผัวและเมีย แล้วก็ลูกเฮา ญาติพี่น้องก็คือคนอื่น ทุกคนต่างดิ้นรนหาเอาตัวรอดตัวเองคือกัน สิไปพึ่งพาพี่น้องตลอดก็บ่ได้ พี่น้องสิมาพึ่งพาเฮาก็บ่ได้ มันต้องมีการ เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ มีการอย่างใดล่ะพี่น้อง เอาตัวเองให้รอดนะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะ แล้วก็เบิ่งอีกว่าผู้ใดดีกับเฮาเอื้อยน้องนะ ถ้าผู้ใดดีนำนะ แม่นเฮาบ่มีเงินเฮาก็หากู้หายืมให้ได้ แต่ผู้ใดบ่ดีนำ อย่าสู่ให้หัวมัน ขอได้ 20 บาทก็ยังบ่ได้ ว่าซั่นซะ เอาส่ำนั่นแหละ เอาส่ำนี้เด้อพี่น้อง